อ่าก็ครึ่งแรกหนึ่งหนึ่งทั้งคู่ก็ได้แบบมีมีโอกาสพอๆกัน
อ่ะจอนก่อนเอามา
แล้วก็เล่นฟุตบอลในแบบที่ตัวเองเป็นก็คือ transition play ใช้พลังงานเยอะๆ แต่ว่าพอครึ่งหลังอะมันเห็นได้ชัดว่า ข้อแตกต่างเมื่อใช้พลังงานไปเรื่อยอ่ะนิวคาสเซิลมัน
อืม
สิบเอ็ด ตัวจริงแบบเนี้ยมาแทบจะ สามวันแมตช์สามวันแมตช์อย่างเงี้ยมา สี่ห้า เกมติดที่ชนะชนะมา
อืม
มันหมดพลังงานแล้วอ่ะ
อืมความเข้มข้นมันหายไปเลยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วก็กองกลางวิลล่าแล้วก็ภาพรวมของวิลล่ายังทำงานได้ดีเหมือนเดิมแล้วเวลาเปลี่ยนตัวนิวคาสเซิลมีตัวเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยสู้กับวิลล่าไม่ได้เลย
อืม
หมายถึงว่าคุณภาพเวลาที่ตัวสำรองลงลงสนามใช่มันคนละเรื่องมันคนละแบบกันเลย
อืมอืมคนละเรื่องเลย
แล้วก็เอ่อพอลงไปเสร็จปุ๊บคุณภาพของเกม แล้วก็จังหวะของฟุตบอลด้วย ผมว่าจังหวะของฟุตบอลในวันนี้มันก็มันก็เป็นจังหวะและโอกาสที่ที่ไปทางของวิลล่า
เป็นใจ
แม้ว่าตอนช่วงแรกๆผมคิดว่าเฮ้ยมันดีเว้ยโชคดีที่วิลล่าแบบชนเสาชนคานไปสองลูกอ่ะสองครั้งเอ้ยโชคดีว่าวันนี้อาจจะโชคดีแต่ว่าไม่ใช่ว่ะ
อืม
พอมาครึ่งหลังทั้ง
คือครึ่งแรกจะทำท่าจะโดนอยู่แล้วล่ะอ่า
สกัด อ่าสกัดเข้าประตูตัวเองเอ่ยเอ่อยิงไปแล้วก็ฟาเบียนแชร์สกัดแล้วก็เข้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยส่วนสุดท้ายก็นั่นแหละ
อืม
ผมว่าความฟิตคืออันดับหนึ่งของวันนี้ที่วิลล่าเอาชนะ
อืม
อย่างที่สองคือคุณภาพของตัวผู้เล่น
อืม
เมื่อบวกกับความฟิตเข้าไป แล้วก็อย่างที่สามคือความคม
อืม
ในในในจังหวะเข้าทำ
อืม
แล้วก็การสร้างสรรค์โอกาสของวิลล่าก็มีมากกว่าหมดแรง
อืม
อืม
เนี่ยมันมีคนบอกว่าหมดแรงไม่มีตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนก็โจวิลล็อกวิลสัน
อืม มันไม่ได้สร้างมิติมากมายอ่ะ
ใช่มันก็คือตัวเอมิลคาร์ฟอย่างเงี้ย
ใช่มันทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ใช่
เอมิลคาร์ฟอะ
ไม่อย่างนี้ต้องวิธีไม่ยากต้องจับพวกนี้แช่ว่านให้หมดอ่ะ ได้แข็งแรง พวกเนี้ย
เอมิลคาร์ฟ
แต่ผมผมว่าเหมือนที่พี่จอนพูดหมดเลยครับ แล้วก็จริงๆ <coughs> คุณภาพใน squad depth ของของแอสตันวิลล่าเป็นข้อแตกต่างสำคัญมากที่ทำให้รูปเกมที่เกิดขึ้นไม่สามารถ แก้เกมได้เลยสำหรับเอ็ดดี้ฮาวจากคุณภาพตัวผู้เล่นในตัวสำรองที่ลงมาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็พละกำลังในแดนกลางเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกม pressing ใส่วิลล่าก็ทำไม่ได้
อืม
เกม pressing ที่โดนวิลล่า press ก็แกะไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นสุดท้ายบอลเข้าทางวิลล่าทั้งหมดเลย แล้วบวกกับวันเนี้ยถ้าถามว่าวิลล่ามีโชคไหมเราก็ต้องไปดูต้นตอของปัญหาว่าแล้วทำไมวิลล่าถึงมีโชคได้ ก็แปลว่าเขาลำเลียงบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้มากกว่าทางด้านของนิวคาสเซิลผมว่าเป็นแบบนั้นก็ต้องให้เครดิตวิลล่าที่วันนี้เล่นเกมรุกได้ดุดัน แล้วก็เป็นตัวเองได้มากกว่านิวคาสเซิลครับ